ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้จะพาไปฟังเรื่องของคติโบราณที่เชื่อกันว่านาคหรือพญานาคนั้นเป็นผู้บันดาลให้ฝนตก เพราะเชื่อเสมอว่านาคจะให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งหลายทั้งปวง เพราะนาคเป็นพาหนะพระวรุณเทพซึ่งเป็นเทพแห่งฝน นาคจึงเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธของเราตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยทีเดียว ตามความเชื่อของชาวพุทธนั้น เทวดาแห่งน้ำก็คือวรุณและสาครที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราช นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกและนาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วย เพราะคนโบราณนั้นเชื่อเสมอว่าสายรุ้งกับนาคเป็นอันเดียวกันที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ข้างหนึ่งของรุ้งจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปบนข้างบนเมื่อถึงจุดสูงสุดก็จะปล่อยน้ำลงมาเป็นฝนมีลำตัวของนาคเป็นท่อส่งนั่นเอง ในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่าเมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัตอพยพคนมาจากทางเหนือ นาคได้แปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ แล้วบอกว่าให้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม พอถึงตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เป็นเมืองนาคพันสิงหนวัต ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้แล้วจะรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราชที่เห็นได้ชัดก็คือที่ปราสาทพนมรุ้งจะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้านรอบปราสาทแล้วมีพญานาคอยู่ด้วยกันตามความเชื่อของคนสมัยโบราณนั้นนาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำเช่นสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะอุโบสถนาคที่ราวบันไดจึงมีพญานาค ซึ่งตามความจริงในความเชื่อนั้นการสร้างต้องสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำแต่ก็ไม่ต้องสร้างจริงๆหรอกเพียงแต่มีการสร้างสัญลักษณ์พญานาคไว้เช่นที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนาคนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ก็มีอยู่ในราศีเกิดเช่นคนที่เกิดนักษัตรปีมะโรง มีการเล่าขานถึงความศรัทธาของพญานาคว่าเหล่าพญานาคนั้นเป็นผู้ที่มีความเคารพและศรัทธาในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีการสร้างพระพุทธรูปที่เมืองล้านช้างประเทศลาว ความทราบถึงเหล่าพญานาคที่มีอยู่ในเมืองบาดาลจึงได้แปลงกายขึ้นไปขอพระพุทธรูปกับเจ้าเมืองล้านช้างโดยเจาะจงขอเอาพระสุขเพื่อไปไหว้สักการะบูชาที่เมืองบาดาลปกติแล้วเหล่าพญานาคนั้นเป็นผู้ที่ถือศีลแปดเคร่งครัดมาก พญานาคจะไม่ทำร้ายใคร ส่วนมากมนุษย์ที่ตายในน้ำที่ว่าเงือกกินนั้น เงือกก็คือพญานาคชั้นเลวประพฤติตนเกเรจึงชอบทำร้ายมนุษย์ตามน้ำ นอกจากนี้แล้วยังมีความเชื่อว่าเมื่อมีเมืองมนุษย์หรือโลกของมนุษย์ โลกสวรรค์หรือเมืองสวรรค์ก็ต้องมีเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคนั่นเอง เมืองพญานาคนั้นเชื่อว่าจะอยู่ใต้เมืองมนุษย์ลงไปในดินถึง สิบหก กิโลเมตร เขตที่มีความร่ำลือกันว่าเกี่ยวกับเมืองบาดาลก็อยู่ในเขตของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ สำหรับมีบางตำนานได้บันทึกไว้ว่านาคให้น้ำในแต่ละปีนั้นจะไม่เหมือนกันอาทิเช่น ปีชวด นาคจะให้น้ำสามตัว ฝนแรกน้อย กลางปีงาม ปลายปีมีมาก สำหรับในปีฉลูนั้นนาคจะให้น้ำถึงห้าตัว ฝนต้นกลางปลายเสมอกัน ปีขาน นาคจะให้น้ำสามตัว ฝนแรกงามกลางปีน้อย ปลายปีมาก ในเรื่องของปีเถาะ ปีเถาะนั้นนาคจะให้น้ำถึงสองตัว ฝนแรกงามกลางปีงาม ปลายปีก็งามเช่นกัน ส่วนในปีมะโรงนาคให้น้ำถึงสามตัว ฝนแรกงามกลางปีงาม ปลายปีน้อย ปีมะเสงนั้น นาคจะให้น้ำถึงหนึ่งตัว ฝนแรกงามกลางปีงาม ปลายปีน้อย ในส่วนของปีมะเมีย นาคจะให้น้ำถึงห้าตัว ฝนแรกงามกลางปีงาม ปลายปีก็งามเช่นกัน ในปีมะแมนาคให้น้ำถึงสามตัว ฝนกลางปีปลายปีจะเสมอกัน ในส่วนของปีวอกนั้น นาคจะให้น้ำถึงสองตัว ฝนแรกน้อยกลางปีงาม ปลายปีจะมากเลยเช่นกัน ปีระกานาคจะให้น้ำถึงสี่ตัว ฝนแรกน้อยกลางปีงาม ปลายปีมาก ในปีจอ นาคจะให้น้ำถึงเจ็ดตัว ฝนแรกน้อยกลางปีงาม ปลายปีนั้นจะมากที่สุด ปีกุลนาคจะให้น้ำถึงห้าตัว ฝนแรกงาม กลางปีน้อย ปลายปีมาก จากความเชื่อของคนโบราณในตำนานต่างๆที่ได้บันทึกไว้ในเรื่องของการให้น้ำของนาคในแต่ละปีนักษัตรนั้น พอสรุปได้ดังนี้ก็คือจำนวนนาคในแต่ละปีนักษัตรมีจำนวนไม่เท่ากัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนนาคและความขยันของนาคในแต่ละปีนักษัตรนั้นด้วยนะคะ สำหรับความเชื่อในเรื่องของนาคให้น้ำของคนโบราณนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว เพราะอาจจะเกิดจากการที่สมัยก่อนนั้นวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนกับสมัยนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ